สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KX UNBOX รายการที่ดูสนุกเข้าถึงง่ายให้ความรู้อู้หู Get Idea วันนี้เรามา UNBOX กันที่นี่เลยครับ KX SMART Play เป็นพื้นที่ที่ให้ประสบการณ์ด้วยโปรแกรมการเรียนรู้ผ่านการเล่น ที่โซน M-Joy ห้างสรรพสินค้า M Quartier ชั้น 2 ซึ่ง KX SMART Play มีกระบวนการการเสริมสร้างที่สำคัญในยุคของศตวรรษที่ 21 นี้ครับ เพื่อปั้นนวัตกรรุ่นเยาว์ให้มีความสมดุลทั้งในด้านสติปัญญาและการใช้ชีวิตในสังคม จะเป็นยังไงนั้นตามผมได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณปุยฝ้ายครับ เจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่ KX SMART Play สวัสดีครับคุณฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ KX SMART Play คืออะไรครับ
ค่ะ KX SMART Play นะคะก็คือพื้นที่นะคะที่เสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆค่ะ ด้วยโปรแกรมการเรียนรู้ผ่านการเล่น นอกจากนี้นะคะเรายังมีอีกโซนหนึ่งที่เรียกว่า Mini Fab Lab นะคะจะเป็นพื้นที่ให้กับบุคคลที่สนใจได้มาออกแบบผลงานทำ prototype เบื้องต้นผ่านเครื่องมือต่างๆนะคะ อย่างเช่น 3D Printing หรือว่า Laser Cut ค่ะ
เอ๊ะแล้วผมได้ยินมาว่าที่นี่มีระบบการเรียนรู้ที่เรียกว่า Constructionism แล้วก็ STEAM Education ใช่ไหมครับ อันนี้คุณฝ้ายช่วยขยายความตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะสำหรับการเรียนรู้แบบ Constructionism นะคะก็คือการเรียนรู้ที่เน้นให้น้องๆนะคะได้เป็นคนคิดและออกแบบด้วยตัวเอง ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีงาน reflect หรือว่าสะท้อนความคิดหลังจากจบคลาสเรียนนั้น ส่วนคอนเซปต์ STEAM Education นะคะก็คือการเรียนรู้เชิงบูรณาการค่ะที่นำเอาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวะ ศิลปะ แล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ มาเป็นโครงสร้างหรือคอนเซปต์ในการออกแบบหลักสูตรให้กับน้องๆค่ะ
แล้วโปรแกรมของที่นี่มีอะไรบ้าง
สำหรับโปรแกรมการเรียนรู้ของ KX Smart Play นะคะก็จะแบ่งตามกลุ่มช่วงอายุเป็น 3 กลุ่มค่ะ ก็คือจะเป็นน้องๆอายุ 4-6 ปี 7-9 ปี แล้วก็ 9-15 ปีค่ะ โดยมุ่งเน้นในการเสริมสร้างทักษะที่สำคัญในยุคศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา การสื่อสาร แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าผมมีหลานเนี่ยคุณฝ้ายจะแนะนำคอร์สเรียนตรงนี้ได้ไหม
ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะอันดับแรกก็ต้องถามก่อนว่าหลานคุณแคนเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะเน้นพัฒนาทักษะด้านไหนเป็นพิเศษ อย่างถ้าสมมติว่าอายุ
อ๋อ
4-6 ปี แล้วอยากจะเน้นพัฒนาการคิดวิเคราะห์ค่ะ ก็จะแนะนำเป็นคอร์ส Lego for Creative Problem Solving เป็นการเรียนรู้ผ่านการต่อ
ครับ
Lego ค่ะ หรือถ้าเกิดโตขึ้นมาหน่อยอายุ 7-9 ปีค่ะ แล้วอยากพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์เหมือนกัน ก็จะเป็นคลาส Coding Foundation นะคะ เป็นการเรียนรู้ด้าน Coding ผสมผสานกับกิจกรรม DIY ค่ะ เพื่อฝึกให้น้องๆเนี่ยได้คิดอย่างเป็นระบบนอกจากนี้ก็คือยังมีคลาสแล้วก็มีหลักสูตรอื่นๆอีกมากมายนะคะ
ครับผม
ที่พร้อมให้กับน้องๆนวัตกรรุ่นเยาว์ได้เข้ามาเรียนรู้ใน KX Smart Play ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้ววันนี้มีอะไรให้ผมลองดูบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะวันนี้เดี๋ยวจะให้คุณแคร์ได้ลองเรียนรู้ด้วยเป็นคอร์สตัวเลโก้ของเราเองค่ะ
เลโก้โอเคครับดีเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเลยไหมครับ
ได้ค่ะไปเล่นกันเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้ข้างหน้าผมก็จะอยู่กับน้องเลโก้เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่า อันเนี้ยสามารถนำไปเป็นการเรียนการสอนยังไง คุณฝ้ายเดี๋ยวแนะนำผมนิดนึงครับ
ได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าการเรียนรู้ผ่านคอร์สเลโก้อะค่ะ จะให้น้องๆได้เรียนรู้ผ่านการต่อเลโก้อย่างตัวอย่างข้างหน้าตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเรียกว่าตราชั่งแค่น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ ครับครับ
ซึ่งตัวตราชั่งตัวนี้ค่ะ ถ้าสองข้างเท่ากันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีโดยตัวนี้สามารถที่จะเป็นการประยุกต์การเรียนรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์ได้ค่ะ
อือฮึ อืมยังไงนะครับ
เนื่องจากว่าเลโก้ที่เราใช้นะคะ จะเป็นเลโก้ for education เนาะอย่างสมมติตัวนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีทั้งหมด 4 ปุ่ม
อ่าฮะ
สมมติให้ใส่เข้าไปฝั่งนี้เท่ากับฝั่งนี้ก็จะมีน้ำหนัก
อ๋อมันก็จะเอียงลงครับ
ใช่ นี้เราก็จะมีให้น้องๆค่ะ เป็นเลโก้ที่เป็นแบบ 2 ปุ่ม เขาก็ได้ทดลองดูว่าถ้าเกิดสมมติเขาใส่ไปอันแรก
อือฮึ
น้ำหนักยังไม่เท่ากัน
อ๋อก็ยังไม่ balance
แต่ถ้าสมมติเขาลองใส่ไปอีกอันนึงอะค่ะ แล้วลองจับดูก็จะเห็นว่าน้ำหนักเท่ากัน
อ่าโอเค
ใช่ซึ่งเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเค2บวก2จะเท่ากับ4นะ
อืมโอเคครับ
เราก็จะมีการเพิ่มความท้าทายเข้าไปว่าถ้าสมมติคุณครูเขาใส่เข้าไปอีก2 อัน
ส่วนด้านนี้
เขาจะต้องหาทางว่าทำยังไงให้อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เท่ากับ
เท่ากัน
ใช่ก็จะทำออกมาเป็นในการเรียนรู้เชิงคณิตศาสตร์
อ๋อโอเค
ใช่ซึ่งทุกๆคลาสอะค่ะเราก็จะมีใบงานให้กับน้องๆ
ครับ
ในการจดบันทึกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ การทดลองต่างๆ สุดท้ายสามารถนำใบงานตัวเนี้ยกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูได้ว่าวันนี้เขาเรียนรู้อะไรบ้างค่ะ
อือฮึ
นอกจากนี้ค่ะคุณแคร์ไม่ได้เรียนรู้แค่คณิตศาสตร์ตอนนี้เรายังฝึกทักษะการสังเกตด้วย เพราะว่าในคลาสเราจะมีตัวต้นแบบ แล้วให้น้องๆอะค่ะลองสังเกตและต่อตามดู
โอ้ต้องต่อตามอันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งวันนี้ก็จะมาท้าทายคุณแคนว่าคุณแคนดูแล้วจะสามารถต่อตามต้นแบบนี้หรือใช้เวลากี่นาทีค่ะ
โอ้โห อืม ครับโอ้โหถ้าผมต่อไม่ได้นี่ผมอายเลยนะ
อายเลยนะ
เดี๋ยวเราเริ่มเลยกันนะ <laughs> โอเคครับ
ได้ค่ะ
A few moments later.
โอเค
เรียบร้อย ค่ะก็จะเห็นว่า สามารถตอบมาได้เหมือนต้นฉบับ 100% เลยค่ะ
อือหือสุดยอดเลยครับ
จริงๆตัวคลาสเลโก้อะค่ะ เราจะมีการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมอย่างตอนนี้จะเป็นเลโก้ Marble กับเลโก้ Car
ครับ
ซึ่งกิจกรรมตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้น แรงเสียดทาน แรงโน้มถ่วง แล้วก็กิจกรรมของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกๆ 2 เดือนค่ะ ถ้าเกิดน้องๆสนใจก็สามารถที่จะมาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องระยะยาวได้เลยค่ะ ก็วันนี้คุณแม่ก็ได้เห็นแล้วว่าการเรียนรู้ของเราที่ KX Smart Play ค่ะ ก็จะเรียนในห้องเรียนแบบนี้นะคะ โดยที่คลาสหนึ่งเราจะรับเด็กไม่เกิน 5-6 คน
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าจริงๆ KX Smart Play จะมีอีกโซนหนึ่งที่เรียกว่า Mini Fab Lab
อ่าฮะ
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้พาคุณแคนไปดู
ได้เลยครับ
ก็ตอนนี้ค่ะคุณแคนเราอยู่ในโซนของ Mini Fab Lab นะคะ พื้นที่ที่ให้บริการสำหรับคนที่สนใจมาออกแบบผลงานหรือว่าสร้าง prototype เบื้องต้นค่ะ โดยเรามีเครื่องปริ้น3มิติ แล้วก็เครื่อง laser cut ให้บริการค่ะ
ครับแล้วเครื่องปริ้นสามมิตินี่แตกต่างจากเครื่องปริ้นธรรมดายังไงนะครับ
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะ ตัวผลงานที่ได้ออกมาค่ะ ก็จะมาในรูปแบบของ 3 มิตินะคะ แล้วก็ไฟล์ที่ใช้ค่ะ จะไม่สามารถใช้เป็นไฟล์ JPEG หรือว่าไฟล์ทั่วๆไปที่เราใช้ได้ จะต้องมีการออกแบบนะคะ แล้วก็ไปเขียนแบบในโปรแกรม หลังจากนั้นค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะ แค่เซฟรูปใส่ SD card
ครับแล้วก็เสียบลงในนี้เลย
มาเสียบไว้ ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดสั่งใช้งานนะคะ
อ๋อโอเค
หลังจากเขาปริ้นเสร็จออกมาก็จะได้รูปแบบหน้าตามาเป็น 3 มิติแบบนี้ค่ะ
อืม ก็คือเหมือนเจ้านี้เลยใช่ไหมเราสามารถออกเป็นรูปหมารูปแมวอะไรก็ได้หรือว่าเป็นรูปหน้าผมได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะก็แค่ไปวาดแบบในโปรแกรมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดปริ้นเป็นรูปหน้าคุณแขกจะใช้เวลาปริ้นนานนิดนึง
อ๋อ ครับ โอเคครับได้ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการในโซน Mini Fab Lab ของเราได้นะคะ ที่ KX Smart Play ค่ะ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับน้องๆ
กำลังทำรถค่ะ เป็นรถไขลานเป็นรถไขลานค่ะ
ทำรถไขลานรถไขลานแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นส่วนล้อค่ะ
ส่วนล้อ
ส่วนตรงนี้เป็นส่วนข้างคันรถ
แล้วน้องๆรู้ไหมว่าอันเนี้ยอุปกรณ์ทำมาจากไหน
อันนี้ทำมาจากเครื่องปริ้นสามมิติค่ะ
เก่งมากเครื่องปริ้นสามมิติหรือว่าที่เราเรียกว่าเครื่อง 3D printer สนุกไหม
สนุก
ครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่นตามแบบฉบับของ KX Smart Play เลยและเรายังมีกิจกรรมอีกหลายๆอย่างเลยนะครับใน KX Smart Play ของเราเนี่ยส่วนวันนี้ผมขอช่วยน้องต่อรถก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณปุยฝ้ายมากนะครับที่พาผมทัวร์ KX Smart Play เรียกได้ว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆการเรียนรู้ใหม่ๆที่หาไม่ได้ในห้องเรียนและถ้าคนสนใจสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็สามารถมาเจอพวกเรา KX Smart Play นะคะ ได้ที่ชั้น 2 อาคาร C นะคะ โซน M Joy ของห้าง M Quartier ค่ะ หรือสามารถติดตามช่องทางข่าวสาร แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ ได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ KX Smart Play แล้วก็ Line Official ค่ะ @kxsmartplay ค่ะ
EP หน้าเราจะไป UNBOX กันที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย